ครับสวัสดีครับพบกับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพาไปชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ ต้องการที่จะขายด่วนนะครับแปลงนี้นะครับ ทางเจ้าของฝากบัตรมาสองรอบแล้วนะครับก็ เคยมาถ่ายรอบหนึ่งนะครับรอบนั้นก็เหมือนจะจบนะครับแต่ก็ทาง คุณป้าเจ้าของก็ยังทำใจไม่ได้นะครับก็เลย ก็เลยได้ปิดการขายไปนะครับรอบที่แล้วนะครับ รอบนี้นะครับทางเจ้าของต้องการที่จะขายด่วนเลยนะครับก็ต้องการที่จะขายแล้วนะครับ ต้องการที่จะขายแล้ว จำนวนยี่สิบไร่สามงานสี่สิบสามตารางวานะครับ เข้าจากถนนหลักเส้นนี้ถนนเส้นสามสามนะครับเข้าไปเพียงแค่ หนึ่งกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับ ที่ดินห่างถนนคอนกรีตประมาณเจ็ด หกสิบเมตรนะครับประมาณหกสิบเมตรเท่านั้นนะครับ นะครับประมาณหกสิบเมตรแล้วก็ติดถนนสาธารณะเป็นถนนลูกรัง ยาวหน้ากว้างประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นสามสามนะครับถนนสุวรรณศร ตรงไปด้านหน้าเนี่ยนะครับตรงไปก็จะไปที่สี่แยกกบินบุรีสระแก้วนะครับไปอรัญ ไปจันทบุรีได้นะครับแล้วก็ไป ถึงสี่แยกกบินบุรีก็ไปเลี้ยวขวาไป ก็จะไปพนมสารคามนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่นครราชสีมา นะครับไปได้หมดเลยนะครับ ถ้าไปด้านหลังอีกด้านหนึ่งนะครับด้านหลังของบัตรเนี่ยนะครับ ไปอีกด้านหลังเนี่ยนะครับ ไปนี่ก็จะไปที่ ตัวเมืองปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ไปที่ นครนายกนะครับไปนครนายกแล้วก็จะไปที่รังสิต นะครับเข้ากรุงเทพเลยนะครับเปรียบเทียบจากรังสิตก็ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสามกิโลเท่านั้นนะครับ ที่ดินจะเข้าจากถนนเส้นนี้นะครับถนนเส้นสามสามเนี่ยเข้าไปเพียงแค่ หนึ่งกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับเราจะขี่ตามถนน ลาดยางเส้นนี้เลยนะครับเป็นถนนหลวงชนบทเข้าไป เข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวาลงคอนกรีตไปอีกประมาณเก้าร้อยเมตร นะครับเข้าจากถนนสุวรรณศรก็ ที่บัตรวัด Google Map ของสำนักงานที่ดินนะครับ ก็ได้หนึ่งกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นรปชนะครับเป็นรปช นะครับ เป็นรปชนะครับด้านข้างนะครับ ก็ ตะวันตกรปชลงไปก็เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียน นะครับเราวิ่งเข้ามาจากถนน นะครับประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร นะครับ เข้ามาประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรเราก็จะเลี้ยว อ่าเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายตามถนนไปเลยนะครับเข้า วิ่งไปอีกนะครับประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับวิ่งไป ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร นะครับ สองร้อยห้าสิบ เมตรก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับเราวิ่งเข้าไปอีกเก้าร้อยเมตรเท่านั้น ราคานะครับเจ้าของตั้งไว้ ราคาเดิมนะครับ ตั้งไว้ราคาเดิม ราคาไร่ละสองแสนแปดนะครับไร่ละสองแสนแปด ราคานี้คุณป้าบอกว่าลดหย่อนได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ ต้องการที่จะขายนะครับเนี่ยเราจะเลี้ยว ขวาไปนะครับตามถนนคอนกรีตเข้าไปนะครับ เราจะเลี้ยวตามถนนคอนกรีตเข้าไป อีกเก้าร้อยเมตรนะครับ ที่มองเห็นตรงไปด้านหน้านะครับ จะมองเห็นทิวทัศน์วิวเขาค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับอยู่ในที่ก็เห็นวิวเขานะครับ ในที่ก็จะเห็นวิวเขา นะครับ เข้าจากเข้าหลังรบชนะครับที่ดินตรงนี้นะครับ ขึ้นอยู่ตำบลคำชะโนดนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เนื้อที่ยี่สิบไร่สามงาน สี่สิบสามตารางวานะครับ โฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จนะครับอยู่ในลายนะครับ โฉนดอยู่ในลายนะครับ นี่นะครับเราจะวิ่งไปตามถนนเส้นนี้เก้าร้อยเมตรนะครับ เก้าร้อยเมตรก็จะถึงที่เลยนะครับ นี่นะครับระหว่างทางเข้ามาก็จะเห็นทิวทัศน์วิวเขาลักษณะนี้เลยนะครับ ทิวทัศน์วิวเขาเข้ามาเก้าร้อยเมตรนะครับ จากมุมที่ออกไปถนนสุวรรณศรเส้นสามสาม นะครับหนึ่งกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตร ที่ดินนะครับจะอยู่ในชุมชนเลยนะครับอยู่ในชุมชน นะครับอยู่ตำบลคำตะโนดนะครับอ่าอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นะครับอันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะครับมีน้ำประปาเนี่ยนะครับแท้งประปาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับที่มองเห็น สูงๆนิดนึงนะครับจะมองเห็นประปานะครับ ไฟฟ้าก็จะต่อประมาณหกสิบเมตรนะครับเนี่ยที่ดินเราจะเข้า เลี้ยวซ้ายมือเข้าไปเออขวามือนะครับต้องขออภัยนะครับ เลี้ยวขวามือเข้าไปประมาณ หกสิบเมตรนะครับนี่เลยนะครับ นี่นะครับเข้ามา หลังหมู่บ้านหลังเพื่อนบ้านนะครับอยู่ตะวันออกเพื่อนบ้านเลยนะครับ อยู่ตะวันออกเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับมาถึงที่แล้วนะครับที่ต้องการจะขายนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาลงไป ชมด้านล่างก่อนนะครับแล้วก็จะพา ขี่รถตามรูป ตามถนน แปลงนี้ไปนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาลงไปชมนะครับ นี่นะครับ จากถนน คอนกรีตนะครับ ลงมาถึงหลักปูนตรงเนี้ย นะครับ ประมาณสักหกสิบเมตรห้าสิบเมตรนะครับ ประมาณนั้น นะครับเนี่ยที่มองเห็นขาวๆนะครับ ลงมาก็จะถึงมุมที่ของเราเลยคือตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัดตรงไปด้านในนะครับ นี่นะครับที่มองเห็นนะครับ จะมีนาอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ คือครึ่งนี้เลยนะครับ แล้วครึ่งนี้ก็จะเป็นด้านโคกนะครับเดี๋ยวบัตรจะพา ขี่รถตาม มุมที่ของเราที่ของเราจะติดทางสาธารณะเส้นนี้นะครับ ยาวตลอดเลยนะครับ ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร นะครับ แล้วด้านมุมนี้ก็ด้านมุมด้านทิศทิศ ทิศเหนือเนี่ยนะครับ ก็จะตามทิวทศคันนั้นนะครับ ที่มองเห็น จะยาวตามทิวทศเลยนะครับ คือ นี่นะครับก็คือมีหลักเขตเรียบร้อยนะครับ มีการ มา สอบอมีการมา เช็คหลักหมุดครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ นะครับ ตั้งแต่ ทิวทศคันนู้นนะครับ ทิวทศนู้นเลยนะครับ แล้วก็ยาวไป ตามทิวต้นไม้นะครับ ตามทิวต้นไม้นะครับ แล้วก็จะยาวไปนู่นนะครับ ไปประมาณสัก สองร้อยกว่าเมตรนะครับ เลยคันทศตรงกลางไปอีกนะครับ ไปคันทศที่สาม นะครับ ถ้าเรามองไปด้านนี้จะเห็นทิวทัศน์วิวเขานะครับ ราคาไร่ละสองแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ราคานี้ ให้มาต่อกับคุณป้าโดยตรงนะครับ ต่อรองกันโดยตรงเลยนะครับ นะครับ มาต่อรองกันโดยตรงนะครับ ต้องการที่จะขายแล้วนะครับ ก็ลองมาชมพื้นที่จริงได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปชม นะครับ บัตรพาขึ้นรถไปชมระหว่างกลางแปลงนะครับ แล้วบัตรก็จะพาเดินชมนะครับ เดี๋ยวพาเดินพาขี่รถไปชมนะครับ นี่นะครับ ที่ดินเราก็จะตามถนนเส้นนี้ไปนะครับ ตาม ตามถนนเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือทั้งหมดนะครับ ด้านซ้ายมือนี่เลย ทางคุณป้ากับคุณลุงนะครับ ได้ตัดต้นไม้ออกไปให้นะครับ ได้ตัดต้นไม้ออกไปนะครับ ก็ ต้องการที่จะขายนะครับ เนี่ยมีหลักเขต ชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ มีหลักเขตชัดเจนนะครับ ยาวไปประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวบัตรจะจอดรถตรงนี้นะครับ แล้วก็จะพาเดินชมนะครับ นี่นะครับบัตรลงมาแล้วนะครับก็ด้านนี้ก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ ยาวไปนู่นแล้วก็ด้านนี้ นะครับที่บัตรขี่รถมาก็คือด้านนี้นะครับตั้งแต่มุมแปลงของเรายาวมาเนี่ย นะครับมาถึงอีกด้านเนี้ยนะครับ ถึงหลักสุดท้าย น่าจะอยู่ประมาณสัก สองร้อย ห้าสิบเมตรนะครับนี่เลยนะครับ แล้วก็เป็นแปลงนี้เลยนะครับที่มองเห็น นะครับเป็นแปลงนี้ทั้งหมด ด้านนู้นก็มีมุมขอบเขตชัดเจนนะครับเดี๋ยวบัตรจะ พาเดินเข้าไปชมในแปลงเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงกันก่อนนะครับรูปแปลงก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้ ขี่เข้าจากถนน นะครับเส้นสามสามเข้ามาเนี่ยตามทางคอนกรีตมาเนี่ย หนึ่งกิโลกับอีก สี่ร้อยเมตรก็คือมาถึงแปลงเลยนะครับหนึ่งกิโลสี่ร้อยเมตร อันนี้บัตรกะระยะเข้ามาประมาณสักเจ็ดสิบเมตร แต่ไม่น่าจะถึงนะครับน่าจะอยู่ประมาณสักห้าสิบเมตรเท่านั้น นะครับแล้วก็ยาวตั้งแต่มุมตรงนี้ยาวติดทางสาธารณะยาวมาเนี่ย ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร นี่นะครับรูปแปลงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้เลย ยี่สิบไร่สามงานสี่สิบสามตารางวานะครับ ขายไร่ละสองแสนแปดหมื่นบาท นะครับราคานี้ก็มาต่อกับคุณป้าโดยตรงนะครับ ห่างถนนสุวรรณศรนะครับเส้น สามสามนะครับ เพียงแค่ หนึ่งกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตร นะครับแล้วก็มีทิวทัศน์วิวเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ราคานี้ให้มาคุยกับคุณลุงคุณป้าโดยตรงเลยนะครับ ราคานี้มาคุยกับคุณลุงคุณป้าโดยตรง นี่นะครับทางคุณลุงคุณป้าก็มาตัดต้นไม้ออกนะครับเพื่อจะขายที่นะครับ ตัดต้นไม้ออกไปแล้วนะครับก็ ที่ก็จะเป็นที่เนินนะครับครึ่งหนึ่งนะครับเป็นที่โคก ที่โคกลักษณะนี้เลยนะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับเป็นที่โคกที่ป่าแบบเนี้ย นะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นที่นานะครับ เป็นที่นา นี่นะครับ คุณป้าคุณลุงแกก็มาตัดไม้ออกหมดแล้วนะครับ ก็มาให้บัตรช่วยรีวิวอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อต้องการที่จะขาย ในที่ดินนะครับในที่ในแปลงเนี้ยนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอใบเดียวนะครับในแปลงนี้จะมีสระน้ำอยู่ อยู่ลูกหนึ่งนะครับคือลูกนี้ นะครับเนื้อที่ก็ประมาณสัก อ่า ประมาณสักเจ็ดสิบตารางวานะครับเนื้อที่ตรงนี้นะครับ เนื้อที่บ่อตรงนี้นะครับเนี่ย น้ำค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ทางเข้ากอไผ่นะครับนู่นน่ะนะครับทางเข้ากอไผ่ตรงนู้น แล้วก็ยาวตามทางสาธารณะมาเลยก็คือที่ดินแปลงนี้ทั้งแปลงนะครับ แล้วก็มีที่นาอยู่ด้านนู้นนะครับด้านติดกับ เพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคือนาบิ้งนี้อีกบิ้งหนึ่ง นะครับนาบิ้งนี้ อันนี้ก็ใช่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับตอนนี้ต้องการที่จะขายแล้วนะครับ ก็ พี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณคุณท่านใดนะครับก็ ถ้าสนใจที่ดินแนวนี้นะครับลักษณะนี้ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ นี่เลยนะครับมีนาอยู่อีกนี่อยู่หนึ่งบิ้งนะครับ หลักเขตมุมนั้นก็ตั้งแต่คันทศนะครับคันทศตรงนั้น แล้วก็ยาวตามทิวทศเลยนะครับก็จะมีหมุดอยู่แล้วนะครับตามจุด นะครับ ก็คือนาอีกหนึ่งบิ้งนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับก็มีนาอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ที่โคก ที่โคกทั้งหมดเลยนะครับ ยี่สิบไร่สามงานสี่สิบ สามตารางวานะครับ ขายไร่ละสองแสนแปดนะครับ ราคานี้ก็มาต่อกับ ทางคุณลุงคุณป้าได้โดยตรงนะครับ นะครับมาต่อรองกันดูนะครับก็ทางคุณลุงคุณป้าก็ลดให้ได้นะครับ ลดให้ได้มี ทิวทัศน์วิวเขานะครับค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับ ถ้าเรามาละลื้อออกนะครับปรับถมตกแต่งใหม่นะครับก็จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างถนนเส้นสามสามนะครับเข้ามาจากถนนเส้นสามสามเข้ามาหนึ่งกิโลอีกสี่ร้อยเมตร นะครับ แล้วก็ ห่างตัวตลาดประจันตคามนะครับ สถานีรถไฟตลาดประจันตคามธนาคารนะครับ ธนาคาร นะครับแล้วก็อำเภอประจันตคามนะครับจากตรงนี้ไปอำเภอ ประจันตคามเก้ากิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ ชลบุรีนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโล นะครับ งวดก่อนนี้จะจบแล้วนะครับก็ คุณพี่เขาก็มาต่อคุยกันจบแล้วนะครับก็ คุณป้าแกก็ทำใจไม่ได้นะครับก็ยัง ตอนนี้ก็คือปรึกษากันเรียบร้อยนะครับคุยกับลูกกับแฟนเรียบร้อย อ่านะครับก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าจะขายนะครับก็คือ ก็ให้บัตรมาช่วยรีวิวอีกหนึ่งรอบนะครับมาช่วย ถ่ายสภาพ พื้นที่นะครับก็เป็นที่ โคกลักษณะนี้นะครับก็มีนามั่งโคกมั่งนะครับ ทำเป็นโคกหนองนานะครับหรือว่าจะทำเป็น สวน ตัวอย่างนะครับเป็นสวน ตัวอย่างเพาะพันธุ์ ไม้หรือว่าจะมาปรับถมตกแต่งปลูกทุเรียน ปลูกมังคุดอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ ราคาก็ ก็สมส่วนนะครับก็ไม่ถือว่าไม่แพงเกินไป นะครับก็ทั้งหมดเลยนะครับที่มองเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็มาสุมเอาแล้วก็แมคโครมันรื้อได้นะครับ แล้วก็จะมีนานะครับหลักเขตก็ตั้งแต่ทิวคันทศคันนั้นนะครับ แล้วก็ยาวไปติดเพื่อนบ้านเลยนะครับแล้วก็ยาว ออกด้านนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้าเปรียบเทียบจาก ชลบุรีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้ว มาชมที่ดินแปลงนี้ก็ เก้าสิบกิโลเท่านั้นนะครับ เปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับถ้าท่านเดินทางมา แถวเขตสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับ ถ้ามาเขตนั้นก็ ระยะทางที่ท่านจะเดินทางมาก็หนึ่งร้อย ยี่สิบหกกิโลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโล ถ้าเปรียบเทียบจาก นครราชสีมานะครับหนึ่งร้อย หกสิบเก้ากิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากนครราชสีมานะครับ จากที่ดินตรงนี้ไปตลาดโรงเกลืออรัญ จังหวัดสระแก้วนะครับตลาดโรงเกลืออรัญจังหวัดสระแก้ว จากตรงนี้ไปนะครับ ก็หนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลเท่านั้น นะครับถ้าท่านอยากจะเดินทางไปซื้อจับจ่ายไส้สอยนะครับพวกของถูกๆนะครับ ต้องรอโควิดให้มันหายก่อนนะครับตอนนี้ โควิดกำลังแรงมากนะครับ นะครับมีบ่อน้ำให้ด้วยนะครับแล้วก็มี ทิวทัศน์วิวเขานะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำเป็น โคกหนองนานะครับหรือว่าจะทำเป็น สวน ตัวอย่างนะครับเป็นสวน เพาะพันธุ์ดอกไม้หรือจะทำเป็น สวนเพาะพันธุ์โมเดลอะไรต่างๆนะครับก็ สามารถที่จะ มาปรับทำได้เลยนะครับ โฉนด คุดแดงนะครับ พร้อมโอนนะครับโฉนดตอนนี้ โฉนดก็ โฉนดลอยนะครับโฉนดตอนนี้นะครับทางคุณป้าคุณลุงบอกว่า อ่าถ้าโอเคก็มาดูชมพื้นที่จริงแล้วก็ถ้าโอเคก็นัดโอนได้เลยนะครับ ราคาก็มาต่อกับคุณลุงคุณป้าได้โดยตรง นะครับ ที่ดินสวยๆลักษณะนี้นะครับ มีเนี่ยอันนี้เขาเรียกโคกหนองนานะครับ ทางทางบนเนี่ยเป็นโคกนะครับ ทางล่างเป็นนา นะครับ แล้วก็มีบ่อให้ด้วยนะครับ เราก็มา ขุดสระยกล่องปรับถมตกแต่งนะครับ ก็จะได้ที่ดินสวยๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ใกล้ความเจริญด้วยนะครับ ใกล้ถนนสุวรรณศรนะครับ ห่างถนนแค่ หนึ่งกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรเท่านั้น ห่างตัวเมืองปราจีนบุรีแค่ยี่สิบโลเท่านั้นนะครับ ไม่ไกลนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ พูดผิดพูดพลาดพูดพลั้งประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็จะขอ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ นะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณครับ